เราจะใช้เวลาในการอบรมเชิงปฏิบัติการ สอง วันนะคะ ก็คือในวันที่ สิบห้า แล้วก็วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ที่ห้องประชุมสินเจิมสิรินะคะ วันนี้ก็รู้สึกว่าอุ่นหนาฝาคั่งนะคะ <laughs> สำหรับผู้ที่สนใจในเรื่องของเอ่อการผลิตสื่อสารสนเทศเพื่อการประชาสัมพันธ์นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีเปิดนะคะ วันนี้ <laughs> บอกว่าสนใจเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ขอให้ขอให้ท่านมาเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมก่อนนะคะ เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ท่านผอ.ดุสิตสิทธิคีรีนะคะ ได้กล่าวเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการค่ะ
เอาเดี๋ยวเข้าสู่พิธีการเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวอ่านตามโพยนะครับเพราะวันนี้ท่านผู้ราชการ สำนักประชาสัมพันธ์เขตสองนะท่านไปราชการไปประชุมผู้บริหารที่กรมประชาสัมพันธ์นะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับ ซึ่ง เป็น เป็นแนวคิดร่วมกันของทางทีมผู้บริหารสำนักประชาสัมพันธ์เขตสองได้มีการประชุมกันนะครับ ของเรามี ผู้ทรงคุณวุฒิเนาะผู้มีความรู้ชำนาญงานในเรื่องนี้ คือคุณสุวิชัยท่านก็พูดกันในที่ประชุมผู้บริหารว่า อยาก อยากจะถ่ายทอดเนาะความรู้เรื่องของการเทคนิคการตัดต่อโทรทัศน์นะครับ ทางท่านเขตท่านก็เห็นด้วยกับที่เราจะต้องพัฒนา คนของเราให้มันก้าวทันแล้วก็ ให้มีประสบการณ์ในการทำงานด้วยนะครับ ท่านก็เลย ให้ทุกส่วนนะครับ ทั้งส่วนแผนส่วนข่าวหรือทางสารสนเทศได้มาช่วยกันทำนะครับ เพื่อให้ โปรเจกต์นี้เกิดขึ้นนะครับ เราจะทำกันอยู่ประมาณสองกลุ่ม ตัวนี้เริ่มต้นจากตัวนี้เริ่มเริ่มก่อนก็เริ่มจากกลุ่มของ เจ้าที่ข้าราชการในอุบลก่อนนะครับ ต่อไปแล้วก็ขยายไปทำในส่วนของเจ้าที่ประชาสัมพันธ์จังหวัดด้วยนะครับ ก็ต้องขอบคุณผอ.สุวิชัยเนาะที่ท่านจะมาเป็นวิทยากร ถ้าไม่คิดค่าใช้จ่ายเนี่ย <laughs> มีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องคือก็ต้องหาอาหารว่างหาอาหารกลางวันมาดูแลพวกเราในช่วงของการอบรมทราบว่าอบรมสองวันนะครับเข้มมากนะครับ ก็ขอให้พวกเราได้ตั้งใจอบรมนะครับ วันนี้ก็ได้เวลาอันเป็น มงคลสมควรแล้วนะครับผมก็ขอเปิดการ อบรมการ อบรมเชิงปฏิบัติการนะครับ การผลิตและเผยแพร่สื่อสารสนเทศเพื่อการประชาสัมพันธ์นะครับ ของสำนักประชาสัมพันธ์เขตสอง และขอให้การอบรมครั้งนี้นะครับสำเร็จบรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่มุ่งหวังทุกประการขอบคุณครับ
กำลังโหลดอยู่นะครับ ก็เบรกไปด้วยแล้วก็ ลงโปรแกรมไปด้วยก็ได้นะครับ ถ้าสงสัยก็ทักถามกันนะครับ ก็มี ผมแล้วก็มีคุณสุทธิชัยนะครับ แล้วก็บางท่านก็ลงลงได้อยู่นะครับ
ขณะที่เรารอลงโปรแกรมผมก็จะคุยเรื่องทฤษฎีให้ฟังด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น เอกสารเรามีอยู่แล้วนะครับหนึ่งก็คือ ไฟล์ที่ผมให้ก๊อปลงไปนะครับ มันจะประกอบไปด้วยไฟล์สี่ส่วน มีวิดีโอนะครับ มี audio แล้วก็มีรูปภาพ แล้วก็มีโปรแกรม ถ้าครบหมดแล้วนะครับ ก็ดูตาม หน้าเก้านะครับ ให้เปิดให้เปิด ไฟล์โปรแกรม Video Studio Pro เอ็กซ์ ห้า ขึ้นมานะครับ เปิดเปิดโฟลเดอร์โปรแกรมขึ้นมามันจะมีไฟล์ โฟลเดอร์เราจะเจอ หกไฟล์นี้นะครับ โปรแกรมที่เราใช้ในวันนี้เป็นโปรแกรม free download ที่ดาวน์โหลด มาจาก บริษัทที่เขาให้ฟรีดาวน์โหลดมานะครับ เอกสารที่ให้ไปนะครับ มันจะมีทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดแล้ว วันนี้เป็นวันแรก นะครับ เราจะ อบรมตาม ลำดับนะครับ โดยเรื่องแรก ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการ เรียนรู้เกี่ยวกับแนวทางในการสร้างสื่อประชาสัมพันธ์ และก็คุณสมบัติต่างๆที่ควรทราบ สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ เก้าโมงก็จะเริ่ม การทำงานวิดีโอด้วย เทมเพลตนะครับ ถ้าเราเรียนรู้ครบทุกขั้นตอนแล้ว มันจะง่าย อาจจะเอาเพียงแค่เทมเพลตสำเร็จรูป ไม่กี่นาทีมาแล้วก็สร้างเป็นงานของตัวเองได้นะครับ